สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่อง Cos A Channel นะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม ฝากกดติดตามและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเวลาคลิปใหม่ๆนะ จะได้แจ้งเตือนนะครับผม วันนี้ผมพามาชมตัวนี้เลย นี่ ผมมาลุยถึงสวนนะครับผม มาลุยถึงสวน สวนที่จังหวัดชัยภูมิบ้านโหลนะฮะ มาลงขายมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแบบนี้ ใหญ่ยักษ์อลังการมากครับผม คือไซส์ใหญ่มากมาดูเลย อันนี้คือไซส์ใหญ่ๆเลย ใหญ่ ๆ สมบูรณ์เลยทุกลูกครับผม เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่คัดเกรดออกนอกต่างประเทศนะครับผม คนไทยไม่ค่อยได้กินเกรดนี้หรอกครับผม ไม่ค่อยได้กินเกรดนี้นะ เกรดนี้คือเกรดลูกใหญ่เลยนะครับผม เอาไปเสร็จ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เขายังสุกไม่ดี ถ้าสั่งไปเราส่งไปอย่างเงี้ย ไปถึงท่านก็จะสุกพอดีนะครับผม น้ำดอกไม้สีทองเป็นมะม่วงที่ทุกคนอยากรับประทานแน่นอน เพราะว่าสีสวยรสชาติหวานนะครับผมไม่มีเปรี้ยวสำหรับใครที่ชอบรสชาติหวาน ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับน้ำดอกไม้สีทอง น้ำสีดอกไม้สีทองตรงนี้ลูกใหญ่สมบูรณ์งานคัดเกรดทุกอันเป็นไซส์ X นะครับผมไซส์ X ทุกอันทุกกิโลถ้าเราส่งจัดส่งนะ ผมขาย ผมขายน้ำดอกไม้สีทองแบบนี้นะครับผม น้ำดอกไม้สีทองแบบนี้ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมสี่สิบ สามกิโลกรัม สามกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทส่งฟรี เอ้ยไม่ใช่ส่งฟรี มีค่าจัดส่ง สามกิโลกรัม สามกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาท ค่าจัดส่งเราคิดตามจริงนะครับผม มีเก็บปลายทาง หรือใครโอนเลยก็ได้นะผมเราคิดตามจริงทั้งหมดสำหรับน้ำดอกไม้สีทองแบบนี้ จากสวนเลยนะครับผม ผมพาแพนมาดูสวนตรงนี้ เห็นไหมฮะสวนจะอยู่หลังภูเขาแบบนี้เลย เรามาเอาถึงสวนเลยถึงที่เลย แน่นอนเราได้งานเกรดดี เกรดพรีเมียมที่ส่งนอกนะครับผม เนี่ยสวนน้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยวผมจะวันหลังผมจะพาไปชมคลิปที่ถ่าย ลงเรามาลงใหญ่เลยนะครับผมเรามาถ่ายที่ลงใหญ่เลย เรามารับของที่ลงใหญ่เลยเนาะแบบนี้นะครับผมงานคัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับผมน้ำดอกไม้สีทองเห็นไหมฮะลูกใหญ่สมบูรณ์สวยมากครับผมหนึ่งกิโลสี่สิบบาทนะครับผมค่าส่งคิดตามจริงนะสามกิโลสามกิโลหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งคิดตามจริงมีเก็บปลายทางนะครับผมสามกิโลหนึ่งร้อยบาทนะสิบกิโลสิบกิโลสามร้อยบาท ค่าส่งคิดตามจริงนะครับผม ใครสนใจนะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รับไปเป็นของฝาก ของกำนันผู้ใหญ่ได้เลย หรือติดต่อ แอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์นี้เช่นกันคือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับ มะม่วงสดจากลงจากสวนนะฮะงานคัดเกรดส่งออกนอกต่างประเทศนะครับผมส่วนมากคนไทยไม่ได้กินเนาะงานพวกนี้เขาจะส่งไปที่ญี่ปุ่นนะฮะหรือต่างประเทศต่างๆเกรดพรีเมียมแบบนี้มาจากสวนเลยค่ะเรามาถึงสวนเลยเห็นไหมครับ เรามาคัดของถึงสวนเลย นะครับเราคัดให้เกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับผมสำหรับน้ำดอกไม้สีทองสิบกิโล สิบกิโล สิบกิโลผมคิดพิเศษให้สามร้อยบาทค่าจัดส่งตามจริงนะครับผมมีเก็บปลายทางนะใครอยากได้เอาไปกินอร่อยอร่อยนะน้ำดอกไม้สีทองต้นนี้กำลังใกล้จะสุกแล้วพออ่ามีคำสั่งสั่งซื้อมานะครับผมพอพอผมส่งไปเสร็จเนาะ ก็น่าจะสุกพอดีนะครับผมงานคัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับผมคัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดน้ำดอกไม้สีทองไซส์ยักษ์ใหญ่บิ๊กนะครับผม ใครสนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมหรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แอดไลน์มาได้สองเบอร์นี้เลยนะครับผมเราจัดส่งนะสำหรับใครอยากทานมะม่วงสดๆจากสวนแล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดเกรดไซส์ใหญ่คัดไซส์ส่งนอกต่างประเทศทั้งหมดตรงนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมรับไปเป็นของขวัญของกำนันผู้ใหญ่หรือใครอยากรับไปกินก็ได้นะครับผมสามกิโลหนึ่งร้อยบาทนะครับผมค่าจัดส่งตามจริงนะตรงนี้ มีสามกิโลหนึ่งร้อยค่าจัดส่งปลายทางก็น่าจะประมาณเกือบร้อยนะฮะสามกิโลหนึ่งร้อยบวกสองร้อยนี่ก็น่าจะได้ประมาณสามกิโลรวมส่งนะฮะเพราะเราส่งแบบด่วนแบบผลไม้ด่วนเลยนะเกรดใหญ่เกรดไซส์ยักษ์นะครับผมน้ำดอกไม้สีทองจากสวนฮะสดๆจากสวนเรามารับจากลงสดๆจากสวนเลยที่กลุ่มแม่บ้านเนาะได้ในราคาส่งราคาถูกไซส์ยักษ์ครับผมส่วนมากเกรดพวกนี้จะคัดออกนอกต่างประเทศนะ เอาไปหลังบริการขนส่งนะครับผมทางไปรษณีย์ไทยตอนนี้เขากำลังยังไม่สุกดีเราส่งประมาณหนึ่งวันถึงสองวันส่งทั่วไทยนะถึงท่านน่าจะสุกพอดีสุกพอดีกินนะครับผมไม่เละสินค้าถ้าเละเรารับคืนนะครับผมไม่ต้องห่วงเรารับคืนนะสำหรับเรื่อง อ่าสำหรับตัวนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม ใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ที่ช่องช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ได้เนาะใครอยากได้ราคาส่งเรามีราคาส่งให้นะครับแต่นี่คือราคาส่งแล้วเพราะเป็นไซส์จัมโบ้คัดไซส์สวยทั้งหมดนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะนี่ผมพามาดูนี่สวนมันจะอยู่ตรงนี้เลยบนภูเขาเลยครับ อยู่บนภูเขาเลยนะสวนเรามาจากสดๆจากสวนงานคัดไซส์ทั้งหมดลูกใหญ่เบ้อเร่อครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อนะ เดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมผมขอลาไปก่อน